เราจะไปดูตรงรถที่เป็นชุดแต่งบ้าง อันนี้ก็คือรถทั่วไปโซนนั้นก็เป็นรถแบบมือสองครับ นี่ BMW 430i Coupe M Sport เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ามันไม่ได้เรียบๆเหมือนตัวก่อนครับ เป็นตัวใส่ชุดแต่งครบ ตัวนี้ก็ใส่ลิ้นใส่กระจกมองข้างแบบ M4 เนี่ย 60,000 กว่านะคู่หนึ่ง แล้วก็ใส่พวกลิ้นหน้าคาร์บอน ล้อลาย 898M พร้อมเซ็นเซอร์วัดลมยาง TPMS เบรก M Performance สีแดงเนี่ย แล้วโลโก้เขาเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีดำด้วย ลิ้นข้างก็จะเป็นคาร์บอนเนี่ย แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ ซึ่งบัสไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เป็นสติ๊กเกอร์แบบอะไรไม่รู้ เฮ้ยแต่คันนี้ไม่ได้แต่งภายในเลย คันนี้ภายในเปลี่ยนแค่ตัวภายในคาร์บอน คันนี้ภายในมีตัวกาบบันไดคาร์บอนคู่ละหมื่นนะครับ อันนี้ แล้วก็มีตัวงานภายในเป็นคาร์บอนหมดเลย นี่เป็น Alcantara นี่ paddle shift ของ M4 เอามาใส่ แต่พวงมาลัยคันนี้ยังไม่ทำอะไรพวงมาลัยเดิมๆสำหรับคนที่สงสัยว่าตัวหูกระจกแบบเนี้ยมันจะเสียงดังขึ้นไหม อันนี้ไม่ดังขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าสมาชิกในกลุ่ม G20TH เนี่ยที่ขับซีรีส์3กันหลายๆคนเนี่ยเปลี่ยนมาแล้วเขาบอกว่าเงียบเงียบกว่าเดิม มีมุมนี้ มีเสาบัง แต่รุ่นนี้นี่น่าสนใจนะเนี่ย ดูวัยรุ่นดี แต่สำหรับบัสบัสเป็นแฟน E Coupe ไปแล้วครับ <laughs> ถ้ารถแต่งครบจริงๆเนี่ยเขาต้องแต่งฝาถังน้ำมันมาด้วย มาดูกันว่าเป็นฝาคาร์บอนไหม เฮ้ย พลาดพลาดสู้รถเราไม่ได้ อันเนี้ยต้องใส่ที่คุมเป็นคาร์บอน แต่คันนี้จะมี wing หลังที่เป็นคาร์บอน อันนี้เป็นแสนเลยนะ ซึ่งมันก็ดูเท่ดี แต่ไม่รู้สิสำหรับบัสบัสคิดว่า wing อันนี้เหมาะสำหรับรถที่มีโป่งเหมือนพวก M4 อ่ะ พอใส่อันนี้แล้วมันดูแบบทะแม่งทะแม่งนิดนึง นี่โอ้ M Performance ชัดเจน นี่แล้ว diffuser หลังก็เป็น diffuser หลังของแท้เป็นคาร์บอน แล้วก็มีปลายท่อคาร์บอนทั้งสองข้าง ปลายท่อนี้อยู่ประมาณจำไม่ผิดประมาณคู่ละ20,000 diffuser คาร์บอนของศูนย์เนี่ยข้อดีของเขาคือถึงมันเป็นคาร์บอนเนี่ยแต่เตะเปิดมันก็ใช้ได้ไม่เหมือน diffuser ร้านนอกที่บางทีเตะเปิดใช้ไม่ได้อ่ะดูภาพรวม G22 แต่งอีกทีหนึ่งก็แน่นมากแต่งเป็นนี่เกือบล้านมั้งเนี่ยคันนี้ เพราะว่าของแต่งมันแพงครับ BM แต่แพงแต่คุณภาพก็โอเค นี่คือบูธ BM เนี่ยภาพรวม สวยงามมาก เราไปดูอีกคันหนึ่งเนี่ย M4 Competition หน้าตาแบบดุดันมาก คือเป็นกระจังหน้าคล้ายๆพวก M3 แล้วก็คล้ายๆพวกซีรีส์4ที่เป็นแบบ grille ใหญ่ๆ แล้วฝากระโปรงเนี่ย โอ้โห อย่างแน่นสวยงามมาก คือขับ M4 นี่คือแทบไม่ต้องแต่งเลยก็คือทุกอย่างมาครบ พวกสปอยเลอร์คาร์บอนหูกระจกคาร์บอน แต่ราคาก็9ล้าน9ก็ต้องลองพิจารณาดูนิดนึงว่า เพื่อนๆคิดว่ามันจะแพงไปไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะครับคันนี้ หลังคาก็เป็น carbon fiber roof ด้วย คันนี้เคยจอดอยู่ที่ศูนย์ BMW Performance จรัญอยู่พักหนึ่ง แล้วตอนนี้เขาก็ย้ายมาจอดอยู่นี่แล้ว เนี่ยหูกระจกเนี่ยคู่อย่างเงี้ย60,000กว่าเนี่ยเห็นอย่างงี้ นี่คือเครื่องแบบ Beast Mode มาก 6 สูบ แถวเรียงเกียร์มันเป็นแบบบล็อกเดียวกับพวก M340i เหมือนคันนี้นะ แต่แค่อันนั้นอ่ะมันจะเป็นแบบที่เขาอัปเกรดให้ performance มันสูงขึ้น อันนี้เป็น Z4 M40i เป็น 6 สูบเหมือน M340i คันอื่นก็ 530e ก็คันอื่นก็เป็นรถบ้านหมดแล้ว อันนี้พวก 520d นี่ M340i ประกอบใน อันนี้ก็รีวิวเยอะแล้วนะ ก็ไม่รู้จะพาดูอะไร มันก็เป็น G20 คันหนึ่งที่มีเครื่อง 6 สูบ ออปชั่นคล้ายๆ 330e ไปดูข้างในหน่อยก็ได้ เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะตัว iDrive อ่ะมันจะได้ iDrive 7 มา ซึ่งไอตัว iX อ่ะได้ iDrive 8 แล้ว ตัว G20 LCI อ่ะก็น่าจะมาเป็น iDrive 8 แล้วเนี่ย เป็นจอยาวๆ ซึ่งถ้าใครรอได้ก็น่ารอนะครับ เพราะว่า iDrive 7 นี้ก็ค่อนข้างเริ่มเก่าแล้วเหมือนกัน วันนี้คนก็เยอะนะ เพราะว่าเป็นรอบสื่อรวมกับรอบ VIP ปกติเขาจะแยกรอบสื่อรอบ VIP ออกจากกันครับ เพื่อนๆอยากดูคันไหนอีกอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ